เนาะ สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่ล่ะพี่น้อง มาพ้อกันในเสาร์วันที่ 26 เลยเนาะ
26 มีนา
26 มีนา 66 พี่น้อง เอา สป๊อป
สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกับสาวป๊อปกับตาหนาอีกคือเก่าจ้า มื้อนี้พาขึ้นป่าเด้อจ้าพี่น้อง มาหาบักหอยเดื่อจ้าพี่น้อง
เอา มากับพ้อโลดพี่น้อง
ว้าย พ้อเลยเด้นี่ ก้นบาทหนึ่งนี่เด้ ขุนหน่อยหนึ่งข้างใน
เอา ลองเบิ่งพี่น้อง สิมีจักหน่วยฮูนี่ บ่เลิกเนาะ
บ่เลิก ก้นบาทเดียว
ลุ้นเบิ่งฮูนี่สิมีจักหน่วยพี่น้อง
มันจะต้องหน่วยอีกนะ นี่ หน่วยหนึ่งแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวจก
ไปหน่วยที่สองก่อน
เขี่ยออกมา สุดแม่นบ่
สุด เป็นฮูสุด
เอา
สอง
สองหน่วยพี่น้อง
โอ้ มีสองหน่วย
เอา สป๊อปพ้ออีกแล้วพี่น้อง
หน่วยเดียว
มีจักหน่วย
หน่วยเดียว
เอา ฮูละหน่วยพี่น้อง
เดี๋ยวคนก่อน
บ่แน่เด้
เนาะ
มื้อนั้นก็ว่าหน่วยเดียวเลยเนาะ
แม่น
ว่าสิเซาก้นพี่น้อง
มีฮูเข้าไป นี่ก็มีฮูเข้าไปอยู่เด้
เอา สป๊อปว่าเห็นแล้วหน่วยหนึ่งพี่น้อง
นั่น
ไป
คือพ้อก้นละหน่วยเลย
อยู่บ่เลิกเนาะ
พี่น้อง
โคนบ่ทันใหญ่
โคนน้อยๆ เนาะ
แม่น
โคนน้อยๆ มีหน่วยเดียวพี่น้อง
ถ้าฮูสอดกันเป็นโพนนะพี่น้อง
เฮ้ย
มีอยู่วางเสาเนาะ
แม่น
เอา ลุ้นเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้สิมีโกนละซาวบ่ แต่ว่าไปหามามีแต่โกนละหน่วยเนาะ สป๊อปเนาะ เอา สปอบว่าหน่วยหนึ่งเขามองเก่าพี่น้อง ไปซองเบิ่ง
เข้ามองเก่าอยู่เลย เข้ามองเก่านี่โอ้โห
ใส่ เอา <laughs> เห็นพี่น้อง
นี่หน่วยเดียวบ่เห็น
มองเก่ากับเขาเนาะ
มันเก่ากับเขา
มันอยู่ใต้ใบใหม่พี่น้อง ถ้าเริ่มแห้งก็ หาหมองโล่งเนาะ เอา โคนขางกันพี่น้องบัน สองหน่วย
ไหน
เปิดแล้วบ่
จังไง เบิด สุดละ สองหน่วยพี่น้อง
ไม้เก่าคือบ่คือเก่าเนาะพี่น้อง พักกินข้าวก่อนพี่น้องบัดนี้ กินข้าวเช้าซะก่อนที่หามันเนาะ
ครับกินข้าวก่อนพี่น้องคอยเดินทางต่อ
กับข้าวก็ แนวหลักๆก็สมผักเสียนนี่ล่ะพี่น้อง
นี่ตัวเขาลงคอได้เนาะ
เอาให้เพิ่นก่อนพี่น้อง เอา ลูกหลานมาหากินอยู่ป่าอยู่เขาให้โศกให้มานเด้อบัดนี้ปู่เอ้ย เนาะ หลังจากพักกินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้อง เดินทางต่อ ไปไม้ใหม่ล่องเมืองพี่น้อง ต่อไม้เก่าเมื่อก่อนนี่ บ่คือพี่น้อง จะได้สปอบ เอา บ่ฮู้ว่าสิมีจักหน่วยพี่น้อง
แต่ว่าแปลกๆอยู่
อยู่เลิกแฮงเนาะ
แม่น นี่หนู
เอา ต้องขอดใส่แล้วสปอบ <laughs> บ่เคยมาจักเที่ยวพี่น้องเที่ยวนี้ เอาสปอบพอแล้วพี่น้อง มีจักหน่วย
เห็นหน่วยหนึ่งแต่ว่าท่วมอยู่เด้
เอา หลุนเบิ่งสิมีจักหน่วยพี่น้อง เอา จักหน่วยแล้วสปอบ
เห็นสองหน่วยมีหน่วยหนึ่ง
สองเนาะ
<laughs> พูดหน่วยหนึ่งข้างในเนาะ
พูดหน่วยหนึ่งข้างใน
เนี่ยก้นอีก
หน่วยที่สองพี่น้อง
นี่โอ้ใส่งามเนาะหน้าเต็มอยู่ นี่อีกบ่
เปิดแล้วป่ะ
เจอคนอีกบ่เปิด
เอา สรุปสองหน่วยพี่น้อง
สุดเนาะ
สุดซื่อๆว่าแต่สิบ่มีพี่น้อง
เห็นถึงคุณหนูอยู่หั่น
จักหน่วย
โอ้ย
จักหน่วย
เห็นหน่วยหนึ่ง
เอา บ่มีหมูมันเนาะ
โอ้ยสุดเลยดิ เบิดเลยสุดเลย
หน่วยหนึ่งพี่น้อง พูดหน่อยๆเพิ่นอยู่ในหน่วยหนึ่ง
เกือบแตก
บ่เอาเนาะหน่อยๆเนาะ
บ่เอา
เอา ก็จะมีอยู่พี่น้อง โอ้ใหญ่เลย เอาเป็นจังได <laughs> หูมีหูบ่พี่น้อง ถึงมือร้ายก็ร้ายเนาะ
แม่น
เอา สปอบพอแล้วพี่น้องมัน
หน่วยหนึ่ง
จักหน่วย
หน่วยเดียว
โอ้ บ่โกนละ10ละ20เลยเนาะ
โอ้ยบ่ น่ะ
จักหน่วย
<laughs> โกนละหน่วย
โกนมางามหนึ่งหน่วยหนึ่งพี่น้อง
แม่น
เอา หน่วยหนึ่ง
โอ้ย
เอามันไปนี่ มันไปหน่วยหนึ่งเนาะ
จ้า
เอา สปอบประกองเอเล่เลยพี่น้อง
ว้างแม่ล่ะ นี่แต่บักหอย
เอานี่สองหูอยู่นี่มาเบิ่งก่อนบ่ เอา
พูด
สปอบประกองเลยพี่น้อง
โอ้ย
แม่นบ่
พูด มึงติล่ะ
เอ้า
มึงหูเนี่ยเด้อ
บ่แม่นสิมานซะบ่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ โอ้อยู่ใน โอ้นี่เด้อ อยู่ในคือกันเนาะ เอาคนเบิ่งพี่น้องเอา หลุนเบิ่งหูนี่พี่น้อง
มีจักตัว
สิมีจักหน่วย
โอ้ย ดินโพน
ดินโพนนั่นนี่ มันอยู่เลิกปะโถมัน เอา เห็นแล้วพี่น้องหูนี่ แต่ว่าอยู่ข้างในก็แม่นเนาะสปอมเนาะ
แม่น มาลุ้นเบิ่งว่าสิมีจักตัว
เอา จัก10ได้แม่เนาะหนึ่งพี่น้อง
ออกมาละหนึ่ง อุ้ยใส่เนาะ
แบบงามเลยเนาะ
อุ้ยทางในก็มี โอ้ยย่างจนว่าพี่น้อง
โอ้ย
ว่าสิบ่ได้หอยจ่อยเนาะมื้อนี้เนาะ
ว่าแต่สิบ่มานพี่น้อง มาหมานบัดสิเมื่อคือเก่าแล้วเนาะ
แม่น ยามใดก็มาหมานแต่ยามมื้อ โอ้ยไม่ หน่วยอุ้ยใส่ ขนาดเลยพี่
เบิดใหญ่เลยเนาะ
อุ้ยเบิดใหญ่ของหอยพี่น้อง
เอา คือสิแม่นสองหูนี่
สองเนาะ
สอง
มือก็
เอาเบิ่งหูนี่เบิ่งบัดนี้ ข้างกันพี่น้อง
พี่น้องบักหอย
หอดแล้วพี่น้องบัดนี้ เอาเคี่ยวมาเบิ่งสปอบมันจังหน่วย
เอา อุ้ยตาย
หนึ่ง
หนึ่งหน่วย เดี๋ยวเด้อ สอง
สอง
โอ้
สาม
เอาตายเบิด
สี่
ตัวนั้นยังอยู่เด้อนั่น
ยังจังหน่วย
เจ้า
แต่บักหอยเกือบ 10 เนาะ
โอ้ยบักหอย โอ้ย
หก
นี่ได้นี่ สอง เบิดแล้วบ่ข้างใน
คือสิแม่นเบิด
เบิดบ่
สรุปตายเบิดเนาะ
โอ้ย คนนี้
แต่เสียดายแฮง เอาได้สองหน่วย สามหน่วยเนาะ
สามเลยเนาะ โอ้ย ผุ่นข้างในยังมีอีกอยู่
เอา
โอ้
จักหน่วย
หนึ่ง สอง
ตายเบิดพี่น้อง ได้สองหน่วยเนาะ
ได้สามหน่วย
เอา เปลี่ยนหม่องเปลี่ยนไม้ใหม่พี่น้อง บรรยากาศงามแฮง เอา คนหนึ่งพี่น้อง จักหน่วยแล้วสปอบ
หน่วยหนึ่ง
โอ้ย
คนละหน่วย เอาเลยเด้อ
เอาเบิ่ง เน่าบ่
โอ้ย สองตัวนี้
ผู้เดียวข้างในผู้เดียว
โอ้ นี่ หน่วยหนึ่ง
เอา ยังอยู่พี่น้อง
แต่นะ
เอา
โอ้
เอาคนเบิ่งอีก
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เบิดแล้วเนาะ เอา สองพี่น้อง
นี่สอง
เอา อีกคู่หนึ่งพี่น้อง
ตัวหมดดีดเด้ อุ้ย หน่วยใหญ่เนาะ
มีจักหน่วย
หน่วยหนึ่ง แต่ว่า
คือสิแม่นหน่วยหนึ่งเนาะ
หน่วยเดียว
เอา
อุ้ย ใส่เนาะ
แบบใหญ่เลยเนาะ
แม่น
เบิ่งเด้อพี่น้องพุ่น อยู่ทางในพุ่น
เอาไม้เคลียร์ว่าตอนนั้น
เห็นบ่
เอาไม้เนาะ
โอ้ย พี่น้อง อยู่ข้างในใน สามหน่วย
พี่น้อง
เอา หนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองพี่น้อง ลุ้นเบิ่งโพงใหม่นี่สิได้หลายปานใด <laughs> เห็นจักหน่วยตะน่ะ
เห็นสี่หน่วย
เห็นสี่หน่วย แตกเด้
เข้าไปในเลย
เอาไม้เคี้ยวเขาว่า อุ้ย อันยากเลยเด้อพี่น้อง เอา
เอา
สามพี่น้อง
เหลืออีกอันหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยว เบิ่ง สี่พี่น้อง
เบิดบ่ตะนะ
จังหวะคือสิมันเบิดแล้วคือ เอาพอกัน สี่หน่วย
สี่หน่วยเนาะ
จักแม่นจักหน่วยพี่น้องอยู่ข้างใน
โอ้ย เป็นเด็กหน่วย
แต่ว่าเห็นแล้วหนึ่งเนาะ
จ้ะ
คือสิแม่นมีหน่วยเดียว
หน่วยเดียวเนาะ เพราะมันมีหนวดเด็กตะนะ
มีหน่วยเดียวเนาะ
หน่วย โอ้ย ตาจ่อยหมดจอเพิ่นตะนะ
หมดจอ
เออ
เอาบ่ได้พี่น้อง บ่ได้พี่น้อง
พอมองเพิ่นเนาะ
สามหน่วย แต่ว่าเอาได้หน่วยหนึ่งเนาะ
แม่น
อีกสองหน่วยหน่อยๆ พี่น้อง
งาน
เอา อยู่ตรงงามใหม่ก็มีพี่น้อง
โอ้ มันสิอยู่ดอก <laughs> อ่ะ หนึ่งเลยพี่น้อง
หน่วยนี้
ตัวนี้น้อยๆ เพิ่นบ่เอา
มีหน่วยเดียวล่ะคือ เอา อยู่นำงามใหม่พี่น้อง
เอ้า โอ้ย มันตาย นี่ได้หน่วยเดียวพี่
เอ้า ตายเนาะ เนี่ย ตัวนี้เป็นยังไง
ตายบ่
ตายคือกันพี่น้อง
ตายเนาะ
ตายทั้งสอง เอา
จักหน่อยนะ
โอ้โห เอา
สุดแล้ว
สอง
สองหน่วย
เดี๋ยว เอา
หนึ่ง สอง
สองหน่วยเนาะ
สอง
จักแม่นจักหน่วยพี่น้อง
เฮ้ย
สอง เอาได้บ่
ได้ สุดแล้วตัวนี้ อุ้ย หลายแฮง โอ้ พี่
จักแม่นจักหน่วยพี่น้อง
ห้าหน่วย
ห้าเนาะ
ห้าหน่วย
โกนนี่ห้าพี่น้อง
สะออนค่ะ อหย่างนั้นตะนะ
อยู่นำงามใหม่เนาะ
เอาตัวนี้เพิ่นตาย ตายเนาะ แม่น พู้น นี่ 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 นี่
ได้บ่
ได้ หนึ่ง
เอา หนึ่ง
เดี๋ยวเด้อ ตัวหน่อยเพิ่นปล่อยไหมเนาะ
ตัวหน่อยบ่เอา
นั่นหนึ่ง
อย่างเดียวบ่ คือยังเป็นตะลายอยู่
ตะลายมันส่องบ่เห็นติ
เอา มีหนึ่งพี่น้อง ในโกนพี่น้อง
พอแต่น้ำโพงใหม่เนาะบาดเนาะ
กด เอาได้บ่
โอ้ย มันใหญ่เนี่ย นั่นโอ้
เอาสุดแรงพออีกแล้วพี่น้อง
ยใส่ ไปไหนบ่เนาะ
คือเป็นตาเอาบ่ได้แท้
โอ้ย
ได้บ่
เป็นหากใหม่ติหาใหม่แง่ติ ฮันดิ
นี่ไม่เอา เป็นตาหลายหน่วยเด้
ถึงไง เบิ่งก่อนออกมาทำไมนี่
ตายเนาะ
เอ้า
ตายพี่น้อง
ตาย มีอีกบ่
สองมึก
เดี๋ยว ก็ เป็นตะมีอยู่ด้วยล่ะ เนาะ
มีอีกบ่
นี่ดิ
อันนี้
ฟังเสียงคือมาดังแนวนี้เนาะโอ
ตายคือกัน้
ย ฮู้
สิยังบ่
โอ้ยหอยตายนะ
ตายคือกันพี่น้อง
แม่น
เอา สรุป
บ่ได้จักหน่อย
ตายเบิด โอ้กำลังมีลมพี่น้อง เย็นดีแฮะ เมื่อเช้านี้อึมครึมพี่น้อง ว่าแต่ฝนสิตกลมกำลังมา โกนนี่สิมีจักหน่วยพี่น้อง
ออกมาเดี๋ยวนึง โอ้หนึ่งไหนหนึ่ง
อย่าจกเด้อ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นงูกัน งูอยู่ในโกนพี่น้อง จักหน่วยเลยเหมือน
เห็นสอง ไม่จ้องหน่วยนะ จะใส่งามไหม
ออกได้บ่กันวะ
จัง กิ่งของหลอมของหลอมอยู่
อันนี้มีแนวกออยู่ เอา
สองพี่น้อง
สรุปโกนนี่ได้สองพี่น้อง <laughs> คือสิเบิดเนาะ
เบิด
เบิดแล้วละเอาสปอบบ่เห็นอีกแล้วพี่น้อง
โอ้ยหน่อยเพิ่นว่าเอาหรอกนะ
เป็นหน่อยๆบ่
เออ
ใส่ พี่น้อง เป็นหน่อยๆเนาะ เอาสปอบว่าโป่งดินพี่น้องบาดนี้
เห็นไหมดิ
เห็นบ่
นั่น นั่น
โอ้คืออยู่ตื่นเด้อ
นั่น
จักหน่วย
ขึ้นมาหนึ่ง
สอง
สองแต่ว่าทั้งที่เห็นดังแปลกๆอยู่ อุ้ยหลายหน่วยตัวน่ะ
เอา
<laughs> ฮะ
สี่เนาะ อุ้ยเอา นั่น
สี่หน่วย
อุ้ย ว่าแต่สิมีโพงเข้าไปอีกพี่น้องแต่
มีอยู่แต่ว่ามันสิมีไปอีกวะ
บ่แน่เด้
มีเบิดแล้ว
เบิดเนาะ
เอาได้สี่พี่น้อง
เอาสรุปได้สี่พี่น้อง
<laughs>
เอาไปหูใหม่ เอาสปอบพออยู่พี่น้อง เอาได้จักหน่วย
นี่แต่บักหอย
เอาได้หน่วยหนึ่งเนาะ
โอ้ยได้หลายหน่วยอยู่เด้
ม้วนมันหน่อย
นี่หนึ่ง
หนึ่ง
นี่หนึ่ง อุ้ยบักหอย
หลายหน่วยอยู่พี่น้องแต่ว่า ปล่อยซะ เอาได้อยู่บ่
เอาไปแล้วหันหน่วยหนึ่งหน่วยใหญ่หน่วยสอง
บ่
เบิดเนาะ เบิดละ
ได้สองเนาะ
สอง
เอา ไปต่อมันพี่น้อง จักสิว่าจักไม้แล้วเนาะเหมือนนี้เนาะ <laughs> หลายไม้แห่งพี่น้อง แต่ว่าก็
มา
เห็นห่างเนี่ยมื้อนี้ แต่ว่าก็ยังพอได้อยู่เนาะครับผม
โอ้ย
สองหน่วย
สิเมื่อก็ยังพออีกอยู่
สองหน่วยสปอบมา
เฮ้ย
หน่วยงามตัวแล้วเนาะ
โอ้ยงามเลยเนาะ ฮะ
ใส่งามๆเลยพี่น้อง
โอ้หน่วยหนึ่ง ฮะ
<laughs>
มันบัดสิเมื่อพี่น้องเอ้ย
เบิดแล้วบ่
เสียงมาเบิ่งอีกก่อน มีหูอีกเบิด
เอา
สองพี่น้อง
สรุปสองพี่น้อง เอา สำหรับคลิปวันที่26 มีนา66พี่น้อง ก็คือสิแม่นได้เดินทางกลับแล้วล่ะพี่น้อง ส่วนยอดใดยอดมันก็ มันหลายเติบอยู่เนาะสปอบเนาะ
จ้าเกือบเต็มตาอยู่จ้ะ
แต่ว่าไปหลายไม้แห่งพี่น้อง
มาได้ไม้สุดท้าย
เมื่อใดไม้สุดท้ายเนาะ เอาสปอบลาพี่น้องกลับบ้านมัน
สวัสดีจ้า สาวเปากัตนาคงจะได้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนเด้อจ้า ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องเลาะป่ากับตาหนาไว้นำไปเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ ไปหาหอยเดื่อพี่น้อง ไปไม้แดกบ่มานเนาะตานาเนาะ
ไม้แรกกับประมาณ ไม้ซองกับบ่คือพี่น้อง
ขากลับมาจะค่อยมาเพาะหอยพี่น้อง
ไปหลายไม้อยู่เนาะแต่ว่าหัง
จ้า หลายไม้อยู่จ้ะ
ไปหลายเติบอยู่พี่น้อง
เหนื่อยก่อนเลย
คนทั้งเบิดก่อนเนาะ
ว่าจะเอาเต็มตาบ่เต็มจอยพี่น้องเอ้ยเลยเกือบเต็มอยู่จ้ะจ้ะ
เอา ก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง ฝากช่องเลาะป่ากับตานาไว้นำเนี่ย หาคลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับผม โอ้ยสปอบ ปลา เป็นตะมาใส่ตุ่มจัน วิบวับวิบวับเลย